อุ้ยเอามาอุ้ยอุ้ยอุ้ย
คำเตือนรายการนี้สร้างเพื่อความบันเทิงคลิปฮาคลิปตลกคลิปไร้สาระเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่าประมาณตนาชามควรได้รับคำแนะนำจากแมวบางปรงกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยส่วนคนแก่ที่มีอายุต่ำกว่าแปดสิบปีควรนำจารบีมทางเงือกด้วยไป สวัสดีสวัสดีแมวบองปรงกรุ๊ปกรุ๊ปเนี่ยผมดอตุงปั๊กนะครับ อี พี นี้เราจะมาเข้าป่ากันนะครับทำรายการเกี่ยวกับการ วิถีชีวิตชาวบ้านหาของกินตามธรรมชาตินะครับวันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนๆของพวกเราทั้งสามท่านนะครับวันนี้นะขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ ชื่ออะไรครับ
บักคอยต้นครับสวัสดีครับ
บักคอยต้นนะครับไอเสื้อขาวมันชื่ออะไร
สวัสดีครับตั้มบุรพา
ตำบุรพานี่ครับ
สวัสดีครับเต้ยสายเขียวครับ
เสื้อสายเขียว ไม่ต้องบอกก็รู้ ดูแค่ขอบตามันก็รู้แล้ว โอเคนะครับวันนี้เราจะมายิงขี้กระปอมนะโดยที่เรามีอาวุธของพวกเรานะครับเป็นเอ่อเอ่อสามแปดยางยืดนะครับเป็นสามแปดยางยืดเดี๋ยวเราจะไปหากินกันไปหาขี้กระปอมครับแถวบ้านผมเรียกขี้กระปอมภาษาไทยเรียกว่ากิ้งก่าเออเดี๋ยวเราไปหากันเลยแล้วกันครับ ไปไหมมีดมีดมีด มึงถือมีดมาทำไมวะโอ้
มามา
เอาหนังติ๊กยิงเปิดทางก่อนเฮ้ยไอ้คนถือมีดแม่งไม่เดินนำหน้า โอ้อะไรวะ มึงเอามีดมาทำไมมึงไม่เดินเปิดทางเหรอมึงให้หนังติ๊กยิงเปิดทางนี้
หนังติ๊กยิงเปิดทางอะได้แล้ว
นี่ไอ้ บักคอยต้น
เอ้ย เอ้ย
เออเออเออ โอ้ เย้ยนึกว่านึกว่าจะผีจับหัวแล้ว
มามา
ไหนเราทางไหนวะ เฮ้ยทางนี้
นู่นน่ะนู่นน่ะ นกนกนก บินไปทางนู่นน่ะนก
นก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 
หนังติ๊กมาหนังติ๊กมา
ระวังดีเด้อระวังงูเด้อ ระวังงูนะ
นี่หรอกงูกินไปแล้ว
เออ เอ้ย ไอ้ โอ้ยอ่ะ
ตื่นเบิดหามึงอะ
แม่เอ้ยแกล้งกันเองแล้ว นี่นางติ๊ก ไหนนางติ๊ก
นู่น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 
ไหน
นกนกนกนี่ไง
นี่ไง
ถือกินหมดเออ
เฮ้ยไม่ใช่ทิ้งอีกด้านนึงเอานี่ ไหนว่าเมื่อไรจะเจอว่ารังมดแดง โอ้ ขี้ปลอมก็ยังไม่ได้สักตัวเลยนะ
คนใดกับป้อมก็หาไอ้มดหาผึ้งกินแล้ว
โอ้มันจะมีไหมล่ะเพิ่ง
นี่
โอ้ดงแดงได้อยู่ ดูดิ โอ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ไงนี่ดู
นี่ไง
นี่ นี่ไงเฮ้ยได้แล้วเว้ย
นี่ไง
เฮ้ย
รังมดแดง
เฮ้ยกระคุมึงมีกระคุไหม
เดี๋ยวมีมีมีไปหาอยู่พอไปตักน้ำ
นี่
A few moments later.
กูจะเป็นคนดึงมดแดงเลยดึงมดแดงลงมึงถือคุแล้วให้บักตั้มจับกิ่งไม้ออกเพราะแต่กูสั่นๆใส่กูจะโยนห้างมดแดงใส่บักกันตั้มนะเอาไข่ใส่กูมัน โอ้ดัง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะแกล้งไอ้ตำบุรพานะครับเดี๋ยวเราจะเอามดแดงใส่สลัดใส่หัวมันเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวมึงเจอกูแน่ อุ้ย ทำไงวันนี้ไม่มีถังนี่ทำไงจะได้ไข่มดแดงวะ เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง ถังใส่ไข่มดแดงกูไปพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงลัง
ทำไงต่อวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามตามตาม ตามมาเอาไอ้ง่าไม้นี่ออกไอ้เจ้ยมึงถือถังมาเดี๋ยวกูจะเอาให้ดูมา บอออกมันจะดีดตา มาเอาลังน้อยก่อนลังน้อยก่อน
เออต้องเอารังใส่ดีๆ
ไอ้ไอ้ไอ้ น้องจับเนี่ยเออ
เออ ดู
อุ้ยอุ้ยเอาลังหนึ่งลังหนึ่งนี่เร็วๆเอาลังหนึ่งนี่
อีกรังนึงมั้ง เอา
อู้ไข่เต็มเลยอุ้ยเอามาอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ หมดเลย
โอ้
ดูครับดูดูดูเบิ้ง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 ้
โอ้ย โอ ทำไมมึงทำบาปตั้มบุรพาขนาดนี้
มูลปลาโดนแล้ว
มึงเจอกูแน่
จัด
ตอนนี้หนังกระติกผมก็ได้ขาดที่เรียบร้อยนะครับแต่ยังไม่ได้ขี้ปลอมกินเลย
ไปเราให้ เราให้เราให้สักลัง
ไป
ไป
หาเรื่อยๆวันนี้เราอู้ได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราหาอีกสัก
ให้สักลัง โอ้ไข่ใหญ่ด้วย
สองสามลัง
ไป
เฮ้ยเมื่อกี้มึงแกล้งตั้มบุรพาทำไมวะ
เอา มันเป็นการแสดงแกล้งมาแกล้งกัน
เดี๋ยวมันโกรธเราทำไง
ทางมัน
มึงอย่าแกล้งเพื่อนดิ
เออจะแกล้งมันนี่ก็กัดกูอยู่นะ เสียบเสียบเสียบ
เฮ้ยเฮ้ยอันนั้นรังมดแดงหรือรังอะไรวะนะ
ดำดำมันไปเบิ้งดูไปเบิ้งดูอิหยัง
ไหนแม่
มันลังอะไรวะ
ทั้งมิมทั้งมิม
เฮ้ย
เฮ้ยมิมมิม
หางพึ่งดิ
พึ่งเลย
หางพึ่งหางพึ่ง
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปเบิ้งไปเบิ้ง
แม่งรังใหญ่ด้วยนะ
พึ่งอิหยังวะ เฮ้ยเฮ้ย
มิม
เพิ่งหรือมิมนี่น่ะ
มิมมิม
หรือแม่นอิหยังนี่เขาไปเบิ้งดู
นี่ นี่มา
ไปเบิ้ง
ไปโลดไปโลด เอาไปโลดเอาไปโลด
เข้ามามา
ไปโลดเอาไปโลด
ไม่รู้ว่ามั่นใจเลยอย่างนี้
โอ้ยพึ่งอีหลีช่วยทั้ง้เพิงทั้งเพิง
โอ ย
เอาไปโลดเอาไปโลด
ค่อยๆค่อยๆ
ต้องกวนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงตัดนี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูลมควันเดี๋ยวกูลม
โอ้โห น้ำก็หู น้ำก็หู
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่มึง
เดี๋ยว
โอ้
เอาเอาตัวไหนลงติ
เฮ้ยดูดูหาท่อมาเป่าพึ่งดีกว่า
เออเออเออ
หาท่อหาท่อ
แม่ง
เดี๋ยวดู
กูเตือนเบิดน้ำเกาะหูกูว่ามันเพิ่งตอดหูกู
แดะ ทำไงจะได้การมะละโกวะ
เสกมาที่ดอตรงปักเสกมา
เสกนี่เดี๋ยว
เสกเอายังก็ได้ เฮ้ยยะโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง นี่ไง สุดยอดสุดยอดเออเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
ไปยังเขาไปจุ่มกันที่ไหน
เข้าไปเด้อ
เฮ้ยมึงก็ทำเบาๆหน่อย
เป่าก่อนมา เอามีดมา เคลียร์พื้นที่ก่อน เออเออน้ำกอกูอีกแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยจริงเนี่ยอันนี้ โอ้ยโอ้ย
ว้ายว้ายว้ายไปแล้วเถอะ
มาก่อน
มานี่ก่อนห่วย
มาอยู่ต้องกันก่อน
บักกล้วยต้นมึงจิตัดหอดจริงแล้วเดี๋ยวมึงรอกูก่อน
เดี๋ยวก่อนกูเอามึงหนีออกก่อน
เฮ
เดี๋ยวก่อน้
ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มามาเอาทอมา
โอ้ ยังไงเออ
บอกแล้วให้เป่าก่อนเป่าก่อน
เว้ย
ก็หาแต่เดือด
เดี๋ยว
มึงทำมึงทำมาเบาหน่อย
บวกตามมาเด้อ เอาไปเป่าเลยเป่าเลย
มามามา
โอ้มึงไม่รู้เรื่องเลยกูบอกไปทำ
ว้าวว้าว เราหูระวังหนึ่งด้วย
เออว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้ว
มันคือตามกูวะ
มันตามมาเลยหัว
โอ้ มันจะไม่ได้ถ่ายง่ายนะเพื่อนเอ้ย
ผมบอกเนี่ย
โอ้ยมันก็ตามวะ มันคือสู่คนวะ
มันสูแบบ
ไอ้ยะ
โอ๊ย
โอ้ เนี่ย
ระเบิดไปหมดแล้วนั่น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 หัว
เนี่ยนะนั่นน่ะ
นั่นนั่นนั่น นั่นต่อโอ้
เฮ้ย
วันในต้นเดียวเลย
ต่อ หูแดง
จะมาวนตะกัว โอ้ย มึงสิเศร้าตอมกูบ่บาดเนี่ย บ่มาพี่อย่าไปบังกล้องมาพี่
สวัสดียอดครับ
นั่งลง
แม่งเมาแล้วเว้ย เมาแล้ว
มึงอะเมาอะมึงอะ
กูน่ะเมาแล้ว
เออ
เฮ้ยแม่งกูเมาแล้วตามมึงตามมึงเพื่อน
แล้วเอาแล้ว มา
ไปเท้าอาจารย์ไม่กินน้ำมันนะ
โอ้ยไม่ได้กด ลืม กูก็ดูนะ
มึงเกินควันแล้วนี่
ลืมกด
ไอ้จิ๊บหาย
โอ้ยอย่าไปย่านครับพนันตัวน้อยๆนึง้
โอ ย
น้อยก็ไม่วัดไม่ย่านเลยนะมึง
เอาไป เฮ้ยเต้ยเฮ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 ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งมาแล้วแม่งมาแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
ต้นนั่นเคาะเลย
เออเฮ้ย โอ้นี่นี่นี่
นี่ครับ
สดใหม่ๆเลยสดใหม่ๆจากรัง
อืม
อืมอืมไม่ได้
อืม อืม
อืมจำมาอืม
มามากินนี่กินนี่
อืม
อืม
ได้แล้วอืมวันนี้
มากินเลยนี่กินเลยเอาชิกชิก เอาจับไว้จับไว้
อืม
อีกไหมโว้ยตัวอ่อน
อืม
นี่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 
ยังอร่อย
อืมดูดู
อะ
อ
อืมือืมอืม
ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้กินแบบท่าพิสดารนะ
อืม
อืม อืมได้
อืม
โอ้เนี่ยเนี่ยมันเนี่ย
อืมอืม โอ้อ่อน
ตัว
นั่งอ่อนนั่งอ่อน
อือหือ
ดู
โอ้
เออมีโตน้ำ
เนื้อ ทั้งเหนื่อยทั้งอร่อยอุ้ยแม่มันบนนี่
อืม
แม่มันตัวนี่
อืม
มันเป็นลูกไหม
ว้า
อืม
มีแห้ง
อืม
ดูครับอืม
อืมเนี่ย
อืม
สุดยอดสุดยอด
อืม
โอ้โห มันอร่อยขนาดนี้เลยแบบเนี้ย
อืมไม่ได้กินหรอกกระปอมเขาได้กินเผิงก็มดแดงเขามือนี่
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องเหลือไปเดี๋ยวเราไปกินแกล้มกับไข่มดแดงด้วย
อืม
แมน
ไปไปเดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านเราเดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันไป
อืม อืม ไป อันนี้สุดยอดเลยเพื่อน
มึงกินเลยกูไม่
อร่อยอืม
โอ้โห very good very good ไอ้เตอร์สายเขียวอ่ะ
อืมอร่อย
อร่อยไหม อร่อยนี่กูไม่กินอ่ะกูเออไม่ไม่กินมะเขือเพื่อนไม่กินมะเขือ
มึงเชื่อกู กูบอกว่าอร่อยอร่อย มึงเชื่อกู
กินไปเลยนี่ครับหอยเชอรี่ครับผม
มึงรักกูไหม
อ่ะ
เออ
อ่ะ อืมอืมนี่มึงดูมึงดูได้สุดตาอืม
อร่อยครับผม
ตั้มตั้มบุรพากินเยอะตั้ม อื
กินหลายๆกูจะโยนมดแดงใส่หน้ามึงอีก
ม เดี๋ยวเดี๋ยวฝากผลงานก่อน ตอนนี้ เพื่อนตั้มเพื่อนต้นแล้วก็เต้ยครับ ตอนนี้ทีมงานของเอ่อ กาด ร้านทันเดอริสนะครับ
ทันเดอร์เรสครับผม
ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ติดตามผลงานนะครับของบักโคยต้น ตอนนี้เปิด
ช่องบักค่อยต้นอีก
ช่องบักโคยต้นเร็วๆนี้
อืมเดี๋ยวเปิดอ่าเปิดเป็นทางการเร็วๆนี้
เปิดเป็นทางการเร็วๆนี้นะครับแล้วก็ ส่วนน้องเต้ยสายเขียวงานดีมีคุณภาพนะครับก็ติดต่อสอบถามได้นะเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ทางด้านล่าง
ครับผม ครับ
นะครับส่วน น้องตั้มบุรพานี่ก็คือเป็นบริการนะสายเงียบนะเมียไม่มี
ครับ
ติดต่อได้ดูแค่หมวกมันก็รู้ว่าใครจะคบมันนะครับ
ครับผม
แม่งหมวกแม่งโคตรเน่าเลยเหมือนกับชีวิตเหมือนกับชีวิตเลย
เพื่อนเลยรักมึง
อ่ะตอนนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่
อย่าเพิ่งขอบคุณอย่าเพิ่งขอบคุณ
อ่า
เดี๋ยวคืนกันอ่า มึงอย่า
ตัวกู
มึงอย่ามึงมดแดงครับดูมดแดงดูมดแดงก่อน
ดูดู
อืม
ดูแล้วศึกษา อื
อื
ม
ม อืมปักตากกู
อืม อืม
ครับ
เดี๋ยว แม่งกู
สมนี่หรือวะ
ต้ม
ทั้งสมทั้งหึ่น เออ
เดี๋ยวตามกินยัง กินยัง
ตั้มน้องฮัก
ผมว่า
กินยัง
เดี๋ยวนะตั้มน้องฮัก
ตอนนี้นะพี่
เดี๋ยวให้ตั้มให้เตอร์ด้วย
มันเริ่มกัดเราแล้วนะ
บ่บ่มันมันมันบ่
เออ
เริ่มกัดแล้วนะ
ขมเนี่ยมันนี่หลีเนี่ยบักเขือนี่
เออมันไม่ขมไม่ขมอร่อย
บ่ขม แซ่บคือหยังนี่เสียอ้ายอืม
คนละคำคนละคำ
มึงฮักอ้ายบ่
เห็นปะ
เอา
บ่เข้มหนักแมงสมหน่อย
อาปากกว้างๆ
สม
เออ
เออละ มันต้องสิ สู้ตัวกูกินแซ่บก็ต้องแซ่บน้ำกัน
ไม่ได้บัตรกันนี่
ถอดหมวกออกเลยเบิ่งความรอ
เออ
ถอดหมวกเบิ่งความรอ
เอาเอานี่บักหนึงนี่เอา
เอ อ
เติมไอ้บักเตย
โอ้โอ้โอ้
เตย
โอ้ กัดปาก อืม
เอองานดีงานดีไปเออนี่นี่นี่
อืม
ไปเฮ้าบัดนี่
โอ้ วันนี้สนุกมากเลยนะครับ
อืม
ครับผม
ก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆวันนี้ที่มารวมตัวกันทำคลิปนะครับมาหาไข่มดแดงแล้วก็ได้เจอผึ้งนะครับเราไปยิงขี้กระปอมแต่ไม่ได้ขี้กระปอมเลย
ขาดพร้อม
เขียนว่าดีตามนะครับยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับเซาะกราวอินดี้กับพี่ออตุงปั๊กนะครับวันนี้ อี พี นี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมจะเจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อไปก่อนเด้อ เฮ้ยไปใส่ลงวะ
ทางพุ่นล่ะ